ไปอัปเดตข่าวของสามสาวสวยๆกันบ้างดีกว่านะครับ คนแรกครับ คุณฝ้าย คุณฝ้ายณิชานันท์คนนี้น่ารักอยู่แล้วนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
ปรากฏว่ามาอีกหนึ่งบทบาทครับกำลังจะเป็นเจ้าของธุรกิจความงามจะเป็นยังไง ส่วนที่สองครับคุณต่ายชัชฎาพรนะครับ คนนี้นี่ก็อาการบาดเจ็บเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะอัปเดตกันด้วยนะครับวันนี้
อือหือ อืม ใช่ค่ะแล้วก็น้องเชียร์ ทิฆัมพรค่ะปกติแล้วเชียร์จะห้าวๆนะเออแต่ตอนนี้ค่ะเชียร์เขาออกมาบอกว่ามีหนุ่มดูใจแล้วนะจ๊ะ
อ๋อใช่สิ โอ้
อืม
สาวเชียร์ ทิฆัมพรกลับมาเล่นละครอีกครั้งหลังต่อสัญญากับวิกหมอชิตเป็นเวลา สอง ปี และยังสลัดคราบจากนางเอกนักบู๊มาเป็นสาวออฟฟิศแสนหวานแบบสวยขึ้นผิดหูผิดตา ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะตอนนี้มีหนุ่มรู้ใจมาคอยดูแลหรือเปล่านะคะ
ก็ก็ก็มีอยู่บ้าง <laughs> อ่าฮะค่ะ
กลับมาเจอแล้ว
มามาเจอแล้วเจอแบบบังเอิญมากกว่านะ <laughs> ไม่ได้เจอแบบว่าไม่ได้เจอแบบว่าพาไปเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคือแบบ เหมือนถ้าถ้าเป็นคนนี้เนี่ยคือเป็นเป็นเพื่อนเรามาตั้งนานแล้วเป็นความเป็นเพื่อนมากกว่าค่ะคือเชียร์เชียร์รู้สึกสนิทใจกับคนที่เป็นเพื่อนกันเหมือนเห็นในด้านที่แบบ อะไรต่างๆนานามาเยอะแยะแล้วไม่ใช่แบบเหมือนคนที่ไม่รู้จักกันแล้วแบบ พอมาเริ่มทำความรู้จักบางครั้งมันต้องใช้เวลามากๆกว่าจะแบบเหมือนรู้หลายๆด้านของแต่ละคนนะคะเชียร์ก็เลยรู้สึกว่าแบบการที่แบบเหมือนถ้าเราจะคุยกับใครสักคนหนึ่งจริงๆเราแบบอยากได้คนใกล้ตัว
หัวใจสาวเชียร์กำลังแฮปปี้ผิดกับสาวโสดอย่างต่ายชัชฎาพรที่ประกาศขอพักรบเอ้ยพักรักแถมล่าสุดยังเคราะห์ซ้ำกรรมซัดประสบอุบัติเหตุรถชนบนทางด่วนย่านแจ้งวัฒนะโชคดีที่บาดเจ็บแค่เล็กน้อยตอนนี้ก็เหลือแค่รอยช้ำที่บริเวณแขนข้างขวาซึ่งถึงแม้จะทำงานหนักวิ่งรอบถ่ายละครเช้าสายบ่ายค่ำแต่เธอก็ยังไม่คิดใช้บริการคนขับรถค่ะ
ดีขึ้นแล้วค่ะดีขึ้น ก็เหลือแค่เขียวๆเล็กน้อยแต่ว่าไม่เยอะมาก
ต้องเดินทางอย่างนี้ไม่รีบหาคนมาดูแลช่วยขับรถให้ช่วยอะไรอย่างงี้ไม่ได้เป็นคนขับรถทั่วไปนะ
ขับเองดีกว่าค่ะขับเองดีกว่า
เราจะมั่นใจกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่มั่นใจกว่า
ฟากสาวฝ้ายณิชานันท์ก็ขอสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองโดยการเตรียมทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องสวยๆงามๆโดยทุบกระปุกลงทุนเองทั้งหมดแบบไม่มีหุ้นส่วนซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเตรียมงานอยู่ค่ะ
มันก็เป็นโอกาสที่ดีค่ะที่เราจะได้ลองทำอะไรใหม่ๆแล้วก็น่าจะควบคู่กันไปได้ดีค่ะ
มีการศึกษาเพิ่มเติมอะไรไหม
ก็น่าจะเป็นเรื่องการตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้ก็ต้องต้องคิดวิเคราะห์ให้มากขึ้น
เกี่ยวกับเรื่องสวยๆงามๆหรือเรื่อง
อ้าวสวยๆงามๆนี่แหละค่ะก็เป็นอะไรที่เราชอบเวลาทำอะไรอยากทำอะไรที่ตัวเองชอบถ้าทำอะไรที่เราไม่ชอบเราทำไม่มีความสุข
จะได้เปิดตัวเมื่อไหร่ธุรกิจ
น่าจะสักพักเลยค่ะให้ให้เป็นรูปเป็นร่างมากกว่านี้ดีกว่า
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนอะไรเตรียมการเตรียมงาน
ก็กำลังเอ่อเหมือนดูว่าตลาดเจาะกลุ่มไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่
โดยสาวฝ้ายยืนยันแม้จะผันตัวไปทำธุรกิจแต่ก็ยังไม่คิดทิ้งวงการบันเทิงแน่นอนเพราะงานแสดงก็เป็นงานที่เธอรักที่สุดค่ะ